นักเรียนครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายและประโยชน์ของงานบ้านกันก่อนนะครับ งานบ้านหมายถึงการทำงานที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งงานที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้แก่สมาชิกในครอบครัวครับ งานบ้านทั่วไปแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง งานดูแลรักษาบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน เช่น งานปัดกวาดเช็ดถูบ้าน การเช็ดทำความสะอาดกระจก การเทขยะ การทำสวน การรดน้ำต้นไม้ การกวาดใบไม้ที่ตกหล่นในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ การตัดหญ้าในสนาม การจัดเก็บของเล่นของใช้ การทำความสะอาดชุดรับแขก การจัดเก็บเครื่อง การทำความสะอาดและบ้าน เป็นต้นครับ สอง งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น การกรอกน้ำดื่มใส่ขวด การประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การจัดโต๊ะรับประทานอาหาร การเสิร์ฟน้ำและอาหาร การล้างถ้วยจาน การซักผ้า รีดผ้า เป็นต้นครับ นักเรียนครับ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของนักเรียนและสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาบ้านให้น่าอยู่ ด้วยการทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถของแต่ละคนนะครับ